หนังสือเรื่อง เซน Story นิทานธรรมสะกิดใจ ผู้เขียน ชุติปัญโญ สำนักพิมพ์อัมรินทร์ธรรมะ สาม คุณค่าของปัญญา พ่อค้าขายผ้าคนหนึ่ง ได้นำผ้าฝ้ายจำนวน ห้าสิบ ม้วน ไปเร่ขายตามตลาดและหมู่บ้านต่างๆ วันหนึ่งเขาได้ไปค้าขายในเมืองแห่งหนึ่ง ครั้นเหนื่อยจากการทำงานก็ได้แวะเข้าไปพักในศาลาของวัดที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ เขาเผลอหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย เมื่อตื่นขึ้นมาปรากฏว่า ผ้าฝ้ายจำนวน ห้าสิบ ม้วน หายไปหมดเกลี้ยง เขาจึงรีบไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เมื่อมีการไต่สวนและเรื่องคดีความไปถึงผู้พิพากษาของเมือง ผู้พิพากษากลับตัดสินง่ายๆว่าการที่ผ้าของพ่อค้าหายไปในครั้งนี้ ผู้ที่เป็นขโมยจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ ต้องเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้าพ่อค้าแน่นอน ทั้งที่พระพุทธรูปควรจะเป็นที่พึ่งของประชาชน แต่กลับละเลยในหน้าที่อันจะก่อให้เกิดความสงบสุข ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงพากันไปจับพระพุทธรูปมาเดี๋ยวนี้ หลังได้รับคำสั่งจากผู้พิพากษาถึงจะมึนงงในคำตัดสิน แต่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็ต้องปฏิบัติตามพวกเขาได้นำพระพุทธรูปมายังศาลตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ฝ่ายประชาชนเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่นำพระพุทธรูปมาที่ศาลเพื่อไต่สวนคดีความ ต่างก็มามุงดูด้วยความรู้สึกประหลาดใจ อยากรู้ว่าผู้พิพากษาจะตัดสินอย่างไร ขณะเดียวกันก็พากันพูดเสียงดัง ต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเมื่อผู้พิพากษาเห็นชาวบ้านพูดเสียงดังและไม่เคารพศาลเช่นนั้น จึงสั่งให้คนที่มามุงดูเงียบเสียงลง พร้อมกับสั่งปรับพวกเขาทั้งหมดที่อยู่ในนั้น พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาส่งเสียงเอ็ดตะโรอยู่ที่นี่ บ้างก็หัวเราะขบขัน เหมือนดูถูกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ข้าขอสั่งปรับพวกเจ้าทุกคน เมื่อเหตุการณ์กลับตาลปัตรเช่นนี้ชาวบ้านที่มามุงดูต่างก็ตกใจในคำตัดสิน และขออภัยต่อการกระทำของพวกตน พร้อมกับขอร้องให้ยกเลิกการสั่งปรับ แต่ผู้พิพากษาก็ยังยืนยันกรานคำตัดสินเหมือนเดิมอย่างหนักแน่น ศาลจำเป็นต้องปรับพวกเจ้า แต่ก็จะกรุณาด้วยการลดหย่อนโทษให้ ก็คือให้ทุกคนนำผ้าฝ้ายมาเป็นค่าปรับในครั้งนี้ คนละหนึ่งม้วน ภายในเวลาสามวัน หากใครไม่นำมาจะถูกจับทันทีเมื่อได้ฟังคำตัดสินเช่นนี้ ประชาชนที่มามุงดูทั้งหมดจำต้องยอมนำผ้าฝ้ายมามอบให้แก่ผู้พิพากษา ในขณะที่ชาวบ้านนำผ้ามามอบให้ มีอยู่ม้วนหนึ่งที่พ่อค้าขายผ้าจำได้ว่าเป็นผ้าของตัวเองที่ถูกขโมยไป เจ้าหน้าที่จึงทำการสืบค้นว่าใครนำผ้าม้วนนั้นมา พอรู้ตัวว่าเป็นใครก็เข้าจับกุมผู้ต้องหาที่ขโมยผ้าไปได้อย่างง่ายดายทันที เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลง พ่อค้าจึงรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือแผนของผู้พิพากษาในการจับตัวเจ้าหัวขโมยนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม